ก็กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง อะไรวะ คนหล่อเท่ เออ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปเออ แตก ใช่เล่นแมปแตก <laughs> โอ้ยก็บ้าแล้วผมขอฝากช่องในคอมด้วยนะครับ ช่องในคอมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอ่อทิ้งลิงก์ชื่อไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไม่ทิ้งลิงก์เอ่อ อืมอะไรวะ เออจริงๆเราสับมาเล่นยากนะครับ ผมเล่นในคอม เวลาผมจะเล่นแบบนี้ผมจะชอบเล่นในคอม พอดีว่าเออแบบนี้มันเล่นยากเกินกว่าที่ผมจะเล่นในโทรศัพท์ได้ โอเค มาอุ้ยตาที่สามค่อยง่ายหน่อย อุ้ยอุ้ยขอบคุณเพื่อนที่รอไปทางนั้น ขอบคุณ ว้าวเว้ยเว้ยเว้ยเออ ยังยังยัง ผมขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่องผมอ่ะจะยี่สิบซับแล้ว ดีใจหน่อย ดีใจหน่อย เอื้อ ไอ้เหี้ยรู้งี้กูเล่นในคอมดีกว่าเยอะเลยสัส ผมขอตั้งสมาธิเพื่อเป็นการเล่นก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เว้ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอเคกูเกลียดมึงไอเอคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้มากเลย เอาจริงๆทางนี้มันก็ไปทางยาก มันก็ไปง่ายกว่าทางนั้นนะแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นทางเดียวกันหรือเปล่าผมว่าไม่น่าใช่ทางเดียวกัน ผมว่าทางนั้นมันทางที่ โอ้ โหสวัสดีโอ้ เอาแล้วมันจะพาผมไปไหนเนี่ย กูว่าแล้วไงเออเอาแล้ว แล้วโดนอะไรอะสคริปต์